ตบมือจนกว่าเพลง
ปีที่จะมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองนะคะ
การมาของขอสคตช
ปีที่แล้วนี่คงได้เห็นข่าวอยู่เนาะครับเขาให้ผู้ใหญ่บ้านมาประกาศแล้วไม่กี่วันเขาก็ไปตัดโดยมีเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานเข้ามาในพื้นที่ โดยไม่ได้มาให้เราไปพูดคุยว่าเออเราขอเก็บก่อนนะพืชผลอาสินเนี่ยเขามาให้เราเลย ภาพถ่ายที่เราถ่ายมาเมื่อปีที่แล้วที่ถูกทางเจ้าหน้าที่อุทยาน เข้าไป ตัดฟันพืชผลอาสินของชาวบ้านครับ แล้วนี่คือ การปากพื้นที่โดยที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วนี่ครับปากกลางสวนเลยครับแล้วนี่ก็คือป้าย เขียนซึ่งดูแลว่าเขตโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเราไม่ได้รับความเป็นธรรมในข้อนี้ด้วยอย่างเนี่ยใกล้จะเก็บได้แล้วครับข้าวโพดข้าวโพดเห็นไหมฮะมันจะเหลืองละเป็นแปลงใหญ่ตัดทั้งสวนเลยที่จริงมันมีมากกว่านี้ครับคือเราถ่ายไม่หมดตอนที่เขาตัดเจ้าหน้าที่เขากันไม่ให้เข้าในส่วนคนที่โดนตัดเนี่ยเจ้าของไร่เนี่ยเป็นหนี้นะครับตอนเนี้ยเป็นหนี้แบบหลายแสนนะฮะเพราะเขาปลูกเยอะเขามีลูกหลานค่าปุ๋ยค่ายาอะไรมันก็แพงใช่ไหมครับ แล้วยิ่งมาเจออย่างนี้ก็เป็นหนี้ทบหนี้เข้าไปอีกทุกวันเนี่ยลุงแก ทำกินอะไรไม่ได้แล้วณตอนนี้ก็ยังเข้าพื้นที่ตัวเองไม่ได้แล้วรับชะตากรรมครับอดกินแน่นอนครับเพราะมันเหมือนแบบ เราไม่มีที่แล้วอ่ะไปรับจ้างเขาวันละสามร้อยบาทเองแล้วเลี้ยงทั้งครอบครัวเลี้ยงลูกหลานด้วยจะไปเหลืออะไรครับ หลังจากถูกตัดอ่ะเราก็ไปที่กระทรวง บอกให้กระทรวงนะยุติกัน หรือถอนหรือทำลายทรัพย์สินของเราเนี่ย ก็เลย มีให้เก็บได้แล้วบางส่วนแต่ส่วนที่ตัดไปก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาก็ช่วงแรกๆก็จะมีคือมีการข่มขู่มันด้วยผ่านมาคนที่ไปเรียกร้องที่กระทรวง เขาได้ทำการข่มขู่จะฟ้องคุณอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมาก็ คนคนนั้นก็เขาก็กลัวไปเลยแล้วหยุดไป ส่วนการเรียกร้องพวกผมก็เรียกร้องให้ ทำการย้อนภาพถ่าย ไปถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึง ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า หรือก่อน ห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปเพื่อพิสูจน์สิทธิ์กันในตอนนี้แล้วสิ่งที่เราเรียกร้องนักขนาดเนี้ยเราขอทั้งหมดที่เป็นที่พื้นที่ของเรา ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่มาแบบลุกลานเรามากเรื่องปลูกป่าน่ะ ถ้าคุณอยากปลูกป่า เราก็มีทางออกให้คุณขอเป็นไปได้ไหมถ้าหลังสี่ห้าเนี่ยถ้าคุณจะปลูกเนี่ยขอให้เป็น ชุมชนอ่ะคือเจ้าของสวนอ่ะเป็นคนชี้ว่าให้คุณปลูกที่ไหน อยากจะ แก้ไขพรดด้วยเพราะมันไม่เป็นธรรมกับเราอย่างมากให้ทำยี่สิบปีแล้วรุ่นต่อไปจะทำไงคุณบอกว่าอีกยี่สิบปีลูกหลานพวกผมจะไม่อยู่บนดอยแล้ว ท่านรู้ได้ไงว่าลูกหลานพวกผมจะไม่อยู่บนดอยเราน่ะอยู่กับป่าอยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้มานานแล้วจนเราไม่อยากลงมาอยู่ข้างล่าง เพราะรากฐานชีวิตของเราอยู่ที่นั่นครับ
ข้างหลังนะคะ ที่กำลังเดินเข้ามานั่งหน้าเวทีขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบนึงค่ะดังๆเลยนะคะ